พอกดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยโหแบบมาเลยแล้วก็เสียงท่อนะครับ มาแบบกระหึ่มเลยนะครับภาพคันนี้คือแบบที่สุดในตลาดเลยทีเดียวนะครับ คันนี้กับเจ้า Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG นะครับ กับ Body อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ออกจากศูนย์เบนซ์ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสี่ สองมือเท่านั้นวิ่งมา สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะครับสนนราคา หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทครับเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า SLK ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถที่ไม่ได้แบบว่าเก็บสภาพดีๆ หรือว่าจอดในในห้องแอร์ตลอดนะครับ พวกหน้าจอเนี่ยก็จะไปหมดแล้ว คันนี้คือหน้าจอยังเดิมอยู่ สีตัวนี้จะอยู่ในพวกตระกูล สามห้า สี่ห้า ของ Mercedes-Benz ก็คืออยู่ในตระกูล AMG ทั้งหมด ชุดแต่ง AMG มาจากโรงงาน เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วล้อลาย เอ็ม จี AMG ห้า ก้าน คาลิปเปอร์ สแตมป์โลโก้ Mercedes-Benz เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เลย keyless ด้วย ไฟด้านท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้ว ช่วงล่างเนี่ยก็จะมีช่วงล่างแบบสปอร์ต แล้วก็ช่วงล่างแบบธรรมดาด้วย เครื่องเสียง Harman Kardon ได้ push start มาแล้ว ท้ายเขาจะเป็นท้ายตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีด้ายแดงแบบนี้ เบาะนั่งสบายมากเลยนะครับ เนี่ยดูหัวเบาะนะครับ เนี่ยกระชับ ขนาดตัวอ้นยาวๆเนาะ นั่งแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันอึดอัดใครสนใจยังไง รีบทักเข้ามาครับ รถแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ไปเร็วแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้สีนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับกับ The Ultimate AC ครับ วันนี้กล่าวครับว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย